ค่ะก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ เจอกันอีกกับพี่กุ้งกับการเรียนระวีนะคะ ก่อนอื่นก็ทักทายกันก่อนนะ ก็อยากจะบอกว่า น้องๆตอนนี้อากาศหนาวแล้วนะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วย เพราะว่าพี่คงไม่ถามหรอกว่าหนาวไหมเนาะ เพราะแม้พี่เองก็ยังรู้สึกหนาวเนาะ ตอนนี้ก็หนาวเหมือนกันนะคะ ก็ให้เราทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองให้เป็นนะคะ หนาวก็ห่มผ้า หนาวก็ใส่เสื้อหนาๆเนาะ ค่ะ ก็อย่าปล่อยให้ร่างกาย เจ็บป่วยนะคะ เราจะได้ไปเรียนหนังสือหรือว่าทำงานได้อย่างปกตินะคะ และวันนี้เราก็ยังมาอยู่ในพระธรรมของเอสเธอร์นะคะ แล้วก็เรื่องราววันนี้นะคะ ก็อยู่ในพระธรรมเอสเธอร์ บทที่ 5 แล้วก็บทที่ 6 นะคะ ก็ก่อนอื่นสิ่งใดก็เราจะมาขอพระพรจากพระเจ้าในการ ที่พี่กุ้งจะแบ่งปันเรื่องราวหนุนใจ แล้วก็น้องๆที่จะรับฟังที่จะเข้าใจนะคะ อธิษฐานด้วยกันเนาะ ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้าวันใหม่วันนี้ ขอบคุณการทรงนำของพระองค์ที่นำพาเราทั้งหลายได้มาอยู่ร่วมกันต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ในเวลานี้ พระองค์เจ้าข้าขอบคุณสำหรับวันที่พระองค์ทรงสร้าง พระองค์เจ้าข้าในวันนี้ ก็จะเรียนเรื่องราวของเอสเธอร์ เรื่องราวที่พระองค์จะทรงให้เรารู้ พระองค์จะตรัสผ่านพูดผ่านทางข้าพระองค์แบ่งปันเรื่องราวสั้นๆให้น้องที่จะเข้าใจน้องๆทุกคนในที่นี้ พระองค์เจ้าค่ะ ก็จะให้ฝ่ายจิตวิญญาณของเราเติบโต นำเรื่องราวที่ได้เรียนรู้นี้ ไปสั่งสอนเรา แก่ฝ่ายจิตวิญญาณของเรา นำเรา ไปแบ่งปันผู้อื่น พระองค์เจ้าค่ะ ก็ขอให้พระเจ้าทรงเสริมกำลัง ขอให้พระเจ้าทรงอวยพระพร ขอพระเจ้าทรงให้สติปัญญาทุกๆเรื่องทุกๆอย่างในการหนุนใจในการแบ่งปันทุกๆอาทิตย์ที่ แบ่งปันไปนี้ให้น้องๆได้เกิดผลในด้านฝ่ายจิตวิญญาณด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะ ก็ วันนี้นะคะก็อยู่ในพระธรรมเอสเธอร์ที่ชื่อว่าฮามานผู้จองหองต้องอับอายนะคะ อยู่ในพระธรรมเอสเธอร์บทที่ 4 แล้วก็ตอนที่ 1 ในวันนี้นะคะ ข้อต้องจำนะคะของเราวันนี้นะคะ อยู่ใน 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อ 5 นะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งจะอ่านให้ฟังนะคะ 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อ 5 นะคะ บอกกับเราว่า พระเจ้าทรงต่อสู้คนที่หยิ่งจองหอง แต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ อยู่ใน 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อ 5 นะคะ จำให้ขึ้นใจนะ อีกรอบนึงนะคะ พระเจ้าทรงต่อสู้ผู้ที่หยิ่งจองหอง แต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ น้องๆคะ น้องๆมีเพื่อนที่ชอบโอ้อวดไหม ชอบโอ้อวดอะเนาะ ก็คงรู้นะว่าโอ้อวดแบบไหน หรือว่า น้องๆชอบคนที่ มักคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น อันนี้เพื่อนประเภทแบบนี้น้องๆชอบไหมคะ ก็ในพระวจนะในวันนี้นะคะ ก็ข้อต้องจำก็บอกไว้อย่างชัดเจนไว้นะคะ ว่าพระเจ้าบอกกับเราไว้ว่า พระเจ้าทรงต่อสู้ผู้ที่ หยิ่งจองหอง แต่ประทานพระคุณแก่ผู้ที่ถ่อมใจนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่กุ้งก็จะอธิบาย ข้อท่องจำอันนี้เป็นข้อๆนะคะที่บอกกับเราไว้ว่า พระเจ้าทรงต่อสู้คนที่หยิ่งจองหองก็คือ พระเจ้าจะต่อต้านนะคะ คนที่คิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น แต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจก็คือหมายความว่า พระคุณหมายถึงสิ่งที่พระเจ้าประทานให้เราแม้ว่าเราเป็นผู้ที่ไม่สมควรจะได้รับ และพระองค์ก็แสดงความกรุณาของพระองค์ต่อผู้ที่ให้เกียรติ แล้วก็คิดถึงผู้อื่นนะคะ แล้วก็พี่กุ้งก็จะเริ่มเกริ่น เรื่องราวในวันนี้เลยนะคะ ก็พูดถึงตอนที่ในวันนี้นะคะก็ พระนางเอสเธอร์นะคะ พระนางตื่นแต่เช้าตรู่นะคะ เพราะว่าพระนางตื่นเต้นเมื่อวันนี้ที่พระนางจะเข้าพบกษัตริย์เนาะตามแผนการที่พระนางได้วางไว้นะคะ และคิดว่าภายในเวลาเย็นของวันนี้ก็จะได้รู้ว่าจะได้รับการไว้ชีวิต หรือจะต้องถูกประหารชีวิตจากกษัตริย์นะคะ เนื่องจากว่าพระราชินีเอสเธอร์แล้วก็ชนชาติอิสราเอลนะคะ ต่างก็ได้อดอาหารอธิษฐานเนาะ ชนชาติอิสราเอลที่อาศัยอยู่ในเมืองสุสานนะคะ ที่อดอาหารตามที่พระนางเอสเธอร์ได้รับสั่งไว้เนาะ เป็นเวลา 3 วันนะคะ ดังนั้นวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่พระนางเอสเธอร์จะต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อเข้าพบกษัตริย์ตามแผนการที่พระนางวางไว้ ซึ่งกษัตริย์นะคะอาจทรงยื่นคทาสุวรรณแก่พระนางหรืออาจจะ ลงโทษพระนางนะคะ ให้ถึงเกี่ยวกับการถึงประหารชีวิตก็เป็นได้ อันนี้ก็คือเรายังไม่ทราบเนาะก็มาเข้าสู่บทเรียนเลยนะคะ เมื่อถึงวันที่3พระนางเอสเธอร์นะคะ จึงแต่งกายด้วยเครื่องของพระราชินี และก็เดินเข้าไปในลานชั้นในพระราชวังของพระราชา ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับท้องพระโรงที่กษัตริย์อยู่นั้น และในเวลานั้นนะคะ พระนางอาจกำลังจะคิดทบทวนอยู่ก็ได้ พระนางกำลังคิดทบทวนถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่ทำให้พระนางได้มาเป็นพระราชินีแห่งเปอร์เซีย ในวันนี้ น้องๆพอจะจำเหตุการณ์ได้ไหมคะที่เคยเล่าไปแล้วว่ากษัตริย์มีพระราชินีอยู่แล้วชื่อพระนางวัชทีนะคะ ในวันนั้นเฉลิมฉลองกันอยู่ให้พระนาง วัชทีมาเข้าเฝ้าด้วยการสวมมงกุฎมาแต่พระนางวัชทีไม่เห็นด้วยเนาะก็ไม่ทำตามนะก็เลยทำให้กษัตริย์ต้องหาพระราชินีคนใหม่เนาะจำได้ไหม ขณะที่พระนางเอสเธอร์นะคะกำลังเดินเข้ามาถึงลานชั้นในของพระราชวังที่ตรงข้ามกับท้องพระโรงที่กษัตริย์อยู่นั้น ก่อนที่พระนางจะเข้าไปถึงนะคะ พระนางอาจจะ หยุดหายใจแล้วก็หายใจ เฮือกเพื่ออะไรคะ เพื่อรวบรวมความกล้าหาญก่อน จากนั้นจึงค่อยๆเดินไปยังท้องพระโรงที่ซึ่งกษัตริย์กำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์นั้น ซึ่งที่นั่นนะคะก็อาจจะมีทหารยามแล้วก็ขันทีคนอื่นๆนะคะที่กำลังคอยปฏิบัติกษัตริย์อยู่ แล้วก็กำลังเดินไปมาอยู่แถวบริเวณท้องพระโรงอย่างเงียบๆ แต่คนเหล่านั้นนะคะที่กำลังยืนอยู่ที่ลานชั้นใน ของท้องพระโรงนะคะคงต้องหยุดทำทุกสิ่งแล้วก็มองมายังที่พระราชินี เมื่อเห็นพระนางกำลังเดินเข้ามาใกล้ๆ เพราะพวกเขารู้ดีว่าพระนางมาพบกษัตริย์โดยที่ ไม่ได้รับสั่งให้เข้าเฝ้า ในเวลานั้นนะคะพระราชินีเอสเธอร์ กำลังแสดงความเคารพต่อกษัตริย์ แต่ไม่กล้ามองหน้ากษัตริย์ หรือแม้แต่มองไปยังบัลลังก์ และหัวใจของพระนางก็อาจจะกำลังเต้นแรงอยู่นะคะขณะที่กำลังรอคอยการตอบสนอง จากกษัตริย์ต่อ จากการเข้าพบของพระนางขณะที่พระนางกำลังรอคอยด้วยความตื่นเต้นอยู่นั้น กษัตริย์ก็ได้ยื่นคทาสุวรรณนะคะ ให้แก่นางเพราะว่ากษัตริย์โปรดปรานนางมากแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ พระนางมาเข้าพบ ในท้องพระโรงนั่นเอง พระนางก็เลยจึงเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อแตะยอดคทาสุวรรณนั้น กษัตริย์อาหูเอรัสนะคะก็กำลังสงสัยว่าพระนางเอสเธอร์คงจะมีเรื่องสำคัญมาก จึงทำให้พระนางต้องเสี่ยงชีวิต มาเข้าพบพระองค์โดยที่พระองค์ไม่ได้ตรัสสั่งเข้าพบนะคะกษัตริย์จึง ตรัสถามพระนางว่า ราชินีเอสเธอร์มีเรื่องอะไรหรือ เธอต้องการอะไร ก็จะให้เธอครึ่งหนึ่งของราชอาณาจักร นางจึงทูลว่า ถ้าเป็นที่พอพระทัยของกษัตริย์ ขอกษัตริย์มาเพื่อเสวยพระกยาหารที่หม่อมฉันเตรียมไว้ ถวายพระองค์ พร้อมกับฮามานในวันนี้ น้องๆคะกษัตริย์อาจจะยิ่งแปลกใจในคำตอบของพระนางนั้นแต่ก็สั่งให้เรียกฮามานทันทีเพื่อไปงานเลี้ยงฉลองของพระนาง และเมื่อเสร็จสิ้นจากการรับประทานอาหารนะคะ กษัตริย์ก็ยังคงสงสัย และต้องการรู้จุดประสงค์ที่แท้จริง ในการที่พระนางเอสเธอร์เสี่ยงในการที่จะเข้าพบ พระองค์ก็จึงถามพระนางว่า เธอต้องการร้องขออะไร เราจะให้ เธอจะทูลขออะไร แม้ถึงครึ่งรา อาณาจักร ก็จะให้ได้ เอสเธอร์จึงตอบว่า คำร้องขอของหม่อมฉัน และคำทูลของหม่อมฉัน คือพรุ่งนี้ ขอกษัตริย์มายังงานเลี้ยงของหม่อมฉันพร้อมกับฮามาน และหม่อมฉันจะตอบตามที่กษัตริย์ได้ถามนั้น เพราะพระนางยังจะไม่ตอบคำถามของกษัตริย์นะคะจนกว่าจะถึงวันพรุ่งนี้ จึงยิ่งทำให้กษัตริย์ยิ่งสงสัยแล้วก็แปลกใจนะคะแล้วก็อยากรู้จุดประสงค์ที่แท้จริงในการเสี่ยงชีวิตเข้าพบ ในการเสี่ยงชีวิตเข้าพบพระองค์ยิ่งกว่าเดิมขณะที่เดินกลับไปจากงานเลี้ยงนะคะ ฮามานนะคะเต็มไปด้วยความชื่นบานแล้วก็ยินดี เพราะเขาไม่เชื่อตัวเองนะคะว่าท่ามกลางบรรดาที่ปรึกษาของกษัตริย์นะคะมีเขาเพียงคนเดียว มีเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ถูกเชิญไปงานเลี้ยงร่วมฉลองกับกษัตริย์และก็พระราชินีในวันนี้และเขาก็ได้ถูกเชิญนะคะไปร่วมฉลอง ในวันพรุ่งนี้ของวันพรุ่งนี้อีกด้วย เขาคงแทบอดใจรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ไม่ไหวแน่ๆเลยฮามานนะคะจึงรีบกลับไปบ้านเพื่อไปโอ้อวดสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเขาให้กับคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆของเขาฟังแล้วก็ในเวลานั้นนะคะเขาก็คงคิดว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขาเพราะว่าเป็นช่วงที่ เขาได้รับเกียรติเขาได้รับเกียรติสูงสุดในชีวิตของเขาเลยแล้วก็ไม่อาจมีสิ่งใดสามารถทำลายนะคะวันที่สมบูรณ์ของเขาได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่กุ้งก็จะมาเล่าถึงแค่นี้นะคะเรามาฟังกันนะคะว่าอาทิตย์หน้าว่าจะเป็นอย่างไรนะคะให้น้องๆมาเรียนระวีมาติดตามเรื่องราวต่อนะคะหลังจากที่ฮามานได้กินฉลองไปแล้วของวันนี้แล้วก็ของวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ขอให้เราที่จะ มาติดตามกันอาทิตย์หน้านะคะแล้วก็สำหรับ ฟังไปแล้วหลังต่อจากท้ายคลิปนี้เราพี่กุ้งก็จะมีคำถามประมาณอยู่3ข้อนะคะของเรื่องเล่าในวันนี้นะคะก็ มารับฟังกันด้วยกันเลยนะคะว่าพี่กุ้งจะถามอะไรนะ ข้อที่1ถามว่า เอสเธอร์บทที่4ในวันนี้มีชื่อว่าเรื่องอะไร ข้อ2ข้อท่องจำในวันนี้อยู่ในพระธรรมอะไรและกล่าวไว้ว่าอย่างไร และข้อที่3นะคะฮามานเมื่อเขาได้ถูกรับเชิญไปกินงานเลี้ยงฉลองในวันนี้แล้ว แล้วก็ของวันพรุ่งนี้เขากลับไป โอ้อวดเล่าให้กับใครฟัง นี่นะคะก็3ข้อเพียงเท่านี้นะคะง่ายๆนะคะก็ขอให้ตอบกันเข้ามานะคะก็ วันนี้ก็รบกวนน้องๆเพียงเท่านี้นะคะหลังจากจบคลิปนี้ก็เราก็ไปเข้าโบสถ์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะขอพระเจ้าอวยพรน้องๆทุกคนนะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ